สวัสดีค่ะทุกท่าน มาดู มันเล่นอะไร ดู
อืม
นี่ ตัวนี้ตัวเล่นเก่งเลย เจ้าดอลล่า ซุกซนมาก เขาจะออกกำลังกาย เขาจะชวนคนนู้นคนนี้เล่น แต่ก็ไม่ค่อยมีใครเล่นกับเขานะ เขาแข็งแรงตัวนี้ เกิดก่อนใครเพื่อนเลย เกิดก่อนเลยตัวนี้ เป็นพี่ใหญ่เลย
<laughs> ใช่
ตัวนี้เป็นพี่ใหญ่เลยนะ
อืม
หิวน้ำ กินน้ำ เล่นเหนื่อย หิวน้ำ กระโดดเข้าตู้แล้ว <laughs> เอาปลาออก เลี้ยงปลาหางนกยูง เนี่ยปลาอยู่ในถังเล็กๆ <laughs> แล้วก็ พวกเขาชอบเข้ามาในนี้ไง ก็เลยเอาน้ำออก <laughs> เอาอึ๊บ นี่ โดดขึ้นมา นี่น้องนัทนี่เกิดที่หลังนะ ดอลล่าเกิดก่อน แล้วก็มาน้องนัท น้องนัทนี่เป็นพี่ นี่น้องนัท <laughs> อ้าว <laughs> นี่ตัวนี้เกิดตัวสุดท้ายเลย ลูกหมู ลูกหมูเกิดที่หลังเพื่อนเลย นี่เจ้ายุ <laughs> เจ้ายุนั่นอยู่ข้างล่าง ยุนี่เกิดเป็นตัวที่สาม เกิดตัวที่สาม น้องนัทเป็นพี่ที่สอง แต่งตัวกัน
อย่าปีนจะนั่งก็นั่งเฉยๆจะปีนทำไมแม่จะทำงานจะปีนไหล่อยู่นั่นแหละเดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดน เดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดนไม่น้อย เดี๋ยวจะโดนไม่น้อยถ้าจะนั่งตักก็นั่งเฉยๆห้ามปีนไหล่ จะขึ้นไปขี่ทำไมคออ่ะ จะขึ้นไปขี่ทำไมมันมีความสุขนักไงขี่คอ ไม่กอดไม่รูปจะร้อยดอกไม้ ดูหัวชนลึกๆๆอยู่นั่นแหละไอ้แมวขี้ขาดความอบอุ่น ฮะ เรียกร้องความสนใจ เจ็บอ่ะดู มอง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  มอง
ทำเป็นมองตาเป็นมันเลยนะ ดู อยากเหลือเกินไหล่แม่ อยากกระโดดขึ้นไป แต่แม่ไม่ให้กระโดดขึ้นไปหรอก มันเจ็บ มอง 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 นั่งเฝ้าอยู่ ไม่ไปไหน เอาทำอะไรอ่ะ หืม ทำอะไรอ่ะ ไม่ไปไหนจริงๆอ่ะ นั่งเฝ้าอยู่อย่างเงี้ย หาโอกาสไง หาโอกาสขึ้นไหล่แม่ ต้องระวัง ไม่ไหว เจ็บ น่วมไปทั้งตัว ชีวิตเจ๊มีแต่งาน นั่งร้อยดอกไม้ด้วย นั่งดูคลิปให้เพื่อนด้วย โอ้โห
มองตาแล้วห้อยเลย
ไม่ได้ ไม่ได้
ทำอะไรนักหนา
ต้องทำงาน สองอย่าง พร้อมๆกัน เอา รูปหล่อ นั่งแอค make action <laughs> ทำเป็นหล่อ หืม เนี่ย ดูทำเก๋ไก๋ พูดถึงทำเป็นเก๋ไก๋ แหม แต่เขาหล่ออ่ะ ดูเขาหล่อ ตาก็สองสี หล่อนะ เนี่ยเนื้อ จะให้เราสัมผัสไง ให้เราสัมผัส ให้เราสัมผัส เนี่ย เห็นไหม นะ พุ่งพุ่งพุ่ง เดี๋ยวมันจะหล่น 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 เดี๋ยว
จับมันไว้ตัดมันจะกระโดดใส่ ไอ้แมวบ้านนี้จะกระโดดใส่หมดเลยอ่ะซอกคอฉันนี่มันเป็นยังไงมันอบอุ่นมากนักเหรอฮะ ซอกคอที่อบอุ่นฮะ มันเขี้ยวอ่ะแต่ละตัวแต่ละตัวดูทีเนี่ยดูดิดูดิดูดิ เนื้อตึบๆเลย แม่จะเก็บกระบะทราย เก็บมูลเก็บมูล โอ้ยว่าแล้ว ว่าแล้วโดนจนได้
ว่าแล้วโดนมันกระโดดขี่คอจนได้เจ็บเจ็บเจ็บอีกแล้วเรา
อย่ามารับเล็บตรงนี้ อุ้ยเจ็บ เจ็บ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 ลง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  ลง อีมันจนได้จนได้ จนได้ จนได้ จนได้ขี่คอเราจนได้
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแมวสี่แสบสตอรี่ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะ